อุจจยาระพิดาตีชาน้ำเลระจังตอนตอนพยยิเดเชนีิริโกโอายโลปาเปียวเลโซราตินี่ตูดูลีลาจียาเนาะคนพูดอะไรนะฉันงงไปหมดแล้วคนเชพูดอะไรนะปาเปียวไลดาเลฉันจะมะงงไปหมดแล้วปามาโกน้ำเลระบูเชลกุบีโซเรติเบปา ทีเนี่อมางงุดเยสักกันลงงกังน้ำเลระตีชาน้ำเลระเอาโซูรับเข้าไปคนพูดอะไรนะฉันงงไปหมดแล้วตอนแรกฉันงงแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วตอนแรกสุราการ้อสากะร้อฉันงงงาจังๆเพี้ยนอีแล้วเนาะแต่ดับเบิ้ลแมสตอนนี้ครูร้เข้าใจแล้วนาเลตัวบีตอนแรกฉันงงแต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว พอมาถึงกรุงเทพครั้งแรกงงเป็นไก่ตาแตกไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นรถเมล์ส่ไหนพอมาถึงกรุงเทพครั้งแรกสุรากาปังเก้าซายาจงกกรุงเทพสุรากาปังเกาปะพอมาถึงยาวโจงกะครั้งแรกอสซาบ่เนาอปอาซาปัตมะพอมาถึงกรุงเทพครั้งแรกแบงเก้าซายาจงก งงเป็นไก่ตาแตกสุรากาอูเจ้าจ้าเพียดดาวเพียวระบ้าไม่รู้ว่าสุรากามติปูจะต้องขึ้นสยามรถเมลสายไหนไลไลงากาียมมอะไรมติปูบอเนาะไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นรถเมลสายไหนไลไลงากาสยมอะไรเมติบูงงเป็นไก่ตาแตกอูเจ้าจ้าเพียนีดาพอมาถึงกรุงเทพครั้งแรกงงเป็นไก่ตาแตกไม่รู้ว่าจะต้องขึ้นรถเมลสายไหน